วิ่งมาจนเหนื่อยแล้วเนี่ย จุน เฮ้ย3 ดาว3 ดาว มาหลบอยู่ข้างหลังฉันเลย เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CAT ORDER เช่นเคยครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Princess Connect เช่นเคยครับ Re Dive <laughs> โอเคครับวันนี้ เนื่องจากเมื่อวานนะเมื่อวานมันมีอัปเดตใหม่เข้ามาครับโอเคเป็นตัวละครใหม่เข้ามาครับอยู่ในแพ็คอัพกาชานะผมเดี๋ยวผมพาไปดูตัวละครใหม่ครับผมวันนี้เราจะไปเปิดหาตัวละครใหม่กันนะผมเดี๋ยวไปดูกันว่าตัวละครใหม่เป็นตัวอะไรเอ่ยโอเคมาที่ตัวละครแล้วก็ รู้สึกว่าจะอยู่แนวหน้านะ โอเคนี่ไง อยู่แนวหน้าฮะ ชื่อของเขาคือจุนครับผมกายภาพนะครับผมเป็นหัวหน้ากองอัศวินใช้ skill ป้องกันเต็มรูปแบบที่กองหน้าสุดสร้าง barrier เพื่อดูดซับ damage ทุกประเภทได้นะผมแล้วก็ You on buff นะครับผมเด่นเรื่องพลังป้องกันโดยเฉพาะศึกระยะยาว จุนฮะ3 ดาวนะฮะเปิดเข้ามาเป็น3 ดาว ฟังเสียง
心配することはないよ。
โอ้เสียงผู้หญิงแล้วเนี่ย
私が全部守ってみせるから。
ว้าว
凄惨な戦いの中でも
โอเคครับ
表情だけは。
<laughs> รู้แล้วว่าโหดมากน่าจะโหดมากนะผมไปดูใน arena ฮะ มีคนปั้นจุนไป3 ดาวแล้วก็4 ดาวโอ้โหแทงจัดเลยค่อนข้างจะถึกน่าดูเลยฮะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมดองเพชรไว้แล้วฮะ
ねえ君、今時間ない。
6,370 เพชรมาดูกันว่า
怖がらなくても大丈夫。
ผมจะเปิดได้จุนไหม
危ないことはしないわ。
เดี๋ยวท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่แต่วันนี้ดองเพชรไว้แล้วมาไปดูกันดีกว่า
私を信じて。ね。
แล้วไปดูกันดีกว่าฮะตรงกาชา ปุ๊บนี่ อยู่ pack up นะดูสิ skill น่าจะโหดมากเลยจุน3 ดาว โอ้โห ดูเน้นป้องกันระยะยาวเหรอ เนี่ยฮะจุนระยะยาวหัวหน้าศัตรู skill แรก skill นี้ Infernosis ครับผมสร้าง barrier ดูดซับกายภาพบวกเวทให้กับตนเองเฮ้ยเจ๋งว่ะ ใช้ barrier ดูดซับกายภาพ กายภาพเวท 4,455 เฮ้ยได้อยู่นะ อันนี้คือ passive ติดตัวอ่ะโอเคแล้วก็ skill ฟื้นฟู HP เพื่อน1คนที่มี HP น้อยที่สุดจากเพื่อนรอบตัวทั้งหมดปานกลาง อ๋อตัวไหนใกล้ตายแบบเลือดน้อยก็เพิ่มฟื้นฟูไปฟื้นฟู HP 2043 ให้เพื่อนคนเดียว แล้วก็ skill อีก skill หนึ่งครับ ทำ damage กายภาพเล็กน้อยแก่ศัตรูตรงหน้า1ตนและลดพลังป้องกันกายภาพเล็กน้อย พลังกายภาพ 1,509 ใส่ศัตรูตัวเดียวลดพลังป้องกันกายภาพของศัตรูตัวเดียว 49 คือแบบเน้นๆเลยมั้งฟันแบบเน้นๆเลย โอเคแล้วพอ rank 7นี่จะเป็น Justice Barrier เมื่อเริ่มต่อสู้เพิ่มพลังป้องกันเวทให้แก่ตนเองปานกลางโอ้ป้องกันทั้งนั้นเลยฮะ skill ค่อนข้างป้องกันเต็มไปหมดเลย โอเคเริ่มแรก3ดาวจะได้กายภาพอยู่ที่ 1,436 แล้วก็ป้องกันอยู่ที่ 194 ก็คือว่าไม่เร็วนะ แล้วก็ป้องกันเวท 120 แล้วก็เลือดเพิ่มมาก็ 16,870 เอง ก็ดีนะฮะ เดี๋ยวผมขอโหลดเนื้อเรื่องไปดูก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ อึ๊บ ดูซิจุนมีอะไรบ้าง ว้าว พระราชวังเหรอ คนเฝ้าประตูและเด็กหลง จุน
私に何か用が
มีธุระอะไรกับฉันเหรอ หนุ่มน้อย
ああ、
อ่ะ โทษที
驚かせてしまう。
ฉันทำให้ตกใจหรือเปล่า
私は常に
ฉันมักจะ
このランドソル王宮の正門前で仁王立ちして
ผม ทำเสียงผู้หญิงไม่ได้วะ <laughs> เสียงมันแหลมเสียงผมมันใหญ่ไง
移動しない。
ฉันมักจะยืนดูตรง ฉัน <laughs> มักจะยืนดูตรงตัวตรง อยู่หน้าประตูวังแลนโซ่ไม่ค่อยได้ขยับสักเท่าไหร่ อ๋อ
どうも銅像とか
จึงมักจะโดนเข้าใจผิด
置物のように勘違いされることがある。
ว่าเป็นรูปปั้น หรือของประดับ
たまに観光客などが
มันนิ่งขนาดเลยเหรอ บางครั้งก็จะมีนักท่องเที่ยว
私と肩を組んで写真撮影を。
มากอดไหล่เป็น <laughs> มากอดไหล่ใช่ปะมากอดไหล่ฉันเพื่อถ่ายรูปด้วย เอ้า เอ๊ะ
知らないか、
ไม่รู้จักการถ่ายรูปเหรอ
写真。紙に映像を転写する
เป็นเวทมนต์เล็กๆที่ใช้ในการถ่ายรูปลงกระดาษ
ちょっとした魔法なんだが、安価な魔法道具を再現できる
อุปกรณ์เวทมนต์ที่ใช้งานมีราคาถูก
一般庶民
ประชาชนทั่วไปเลยนำมาถ่ายรูปได้ง่ายๆ
割と気軽に撮影とか一昔前には
ในสมัยก่อน มีคนความเชื่อว่าถ้าถูกถ่ายรูปแล้ววิญญาณจะหลุดไปด้วย
撮影されると魂あんまり記念写真とか撮られるのは
เวลาโดนจับถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก
気分が良くない。
ก็เลยรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่
防衛上の観点から考えても
และเมื่อคิดในฐานะผู้คุมคลังวัง ก็ไม่ค่อยอยากให้มีใครมาถ่ายรูปวังด้วย
あまり王宮を撮影されたくないのもある。とはいえ、
ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ไม่ได้ทำร้ายเลวร้าย
眉間にシワを寄せて
ขนาดนั้นต้อง
お仕置きするほどの悪事でもないし、
คิ้วขมวดทำโทษก็เลยปล่อยผ่านไป
王宮の防衛が。
ยาวจัง ปล่อยเถอะ
君が何も言ってくれないと、私が一方的に喋る。
ไม่อ่านละ <laughs> ข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลยพอแล้ว
変な。
เสียเวลาแรงเลย มา ได้เวลาไฮไลท์แล้วละครับ เรามีอยู่ 6,000 เพชรนะ ตอนนี้ 6,370 เพชร ผมจะเปิดครั้งละ 10 ได้กี่ครั้ง 6,000 ครั้งละ 1,500 ได้ 4 ครั้ง น่าจะได้ 4 ครั้งนะฮะ โอเค มาฮะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อผมจะได้จูนนะฮะ เพื่อนผมได้จูนกันหมดแล้ว เหลือแต่ผมที่ยังไม่ได้ โอเค ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ยังไงวันนี้ไป ลุยกันดีกว่าครับ ครั้งแรกประเดิมเลย นิ้วชี้ข้างขวา 1,500 เพชรแรก ไป กดตรงไหน ตรงงองูเลยนะ เฮ้ย ไม่ใช่สิ จุน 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 มันจะเป็นอะไร จุน จุนนอนหนู จุน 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 นี่รอลิงเลย รอลิง <laughs> ไปแล้ว กดไปแล้ว ออกไหม อย่าเกลือนะ
素敵な仲間が増えますよ。
เฮ้ย เฮ้ย 3 ดาวมาเหอะ โอ้ โอ้ ไม่ได้ฮะ ซูซูเมะ ฮิโยริ คูริมิ เล ทามากิซ้ำจ้า ซูซูเมะอีกแล้ว ฮิโยริจ้า มิโซงิ โยริ ทามากิซ้ำไปอีกหนึ่งทีครับ โอเค <laughs> 10 ครั้งแรก แย่มาก คือซ้ำหมดเลย โอ้โห เกาหัวแล้วฮะเริ่มเกาหัวแล้วฮะ โอเคครับ ผมรู้สึกว่าผมต้องพึ่งตัวช่วยแล้วล่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอเปิดอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวอีก2ครั้งผมมีคนมาเปิดให้ คนคนนี้เขาน่าจะดวงดีกับผม โอเคมา อีก10ครั้ง หมดไปแล้วถ้าหมดครั้งนี้ก็เหลือ 4,870 โอเคไปฮะ จุน ออกเถอะจุนจุนมา มา มาวิ่งมามาจุน จุนจุนจุน3ดาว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 ปึ้ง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 โอ้เกลือ มิโซงิอีกแล้ว คูริมิ ยูคาริ ซูซูเมะ ใครอยากปั้นเอาไปปั้นเลยผมไม่ปั้นว่ะ โอ้โหอาโออิ ฮิโยริ อาโออิอีกแหละ โอ้ยูคาริ คุกะ เฮ้ยตัวใหม่เหรอ โอเค2ดาวคุกะ <laughs> เกลือว่ะ โอเคผมไม่เปิดละตัวเองมาเปิดดิ <laughs> กดเลย มัน3ดาวมันจะมีสีลุงไง ขอ3ดาว ขอจุนขอจุน จุน จุน จุนมาจุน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  ฮึบ มาไหม สีลุงอ่ะ3ดาวมันจะเป็นสีลุงอ่ะปึ้ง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 ไม่ออก <laughs> โอ้บีบิซ้ำ ฮิโยริก็ซ้ำ โอ้ซ้ำฮะผมขอข้ามเลยผม อ้าวได้ตัวใหม่ตัวหนึ่ง ตัวอะไรไม่รู้ฮะเดี๋ยวเอาไว้ที่หลังแล้วกัน <sighs> เหลือครั้งเดียวเองอะ เหลือครั้งเดียวเองอะท่านผู้ชม เหลือ1,870อะจุนไม่ออก เขาบอกว่ามันมีจริงปะวะมันอยู่แพ็คนี้แหละ คือ โอ้ จุนมาเถอะ อะไรนะเวลาตั้งแต่ 11.000 ถึง 10. แล้วเปิดในเวลาปะวะ อ่ะครั้งสุดท้าย ตัวเอง จุน จุนตัวเองขอจุน
อย่ากดดัน
จุน มา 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 มาไหม จะมาไหมจุน จุนมาเถอะ
素敵な仲間が増えますよ。
ไม่มาก็เกลือ ตึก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  ท่านผู้ชมฮะ คงไม่ต้องสืบแล้วฮะ เกลือฮะเกลือแบบ เค็มอ่ะ โอ้จิกะซ้ำ หมดอารมณ์เล่นเกมนี้เลยโอ้โห 6,000 เพชรไปแล้วฮะ ฮิโยริเอริโก ซ้ำ ไม่ซ้ำ ตอนนี้เหลืออยู่370อ่ะ ได้อีก2ครั้งครั้งละ1เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อไปเข้ม จุน จุน จุนฮะ วิ่งมาจนเหนื่อยแล้วเนี่ย
増えますよ。
จุน เฮ้ย3 ดาว3 ดาว มาหลบอยู่ข้างหลังฉันเลย
心配することはないわ。私が全部守ってみせるから。
จุน มาแล้วท่านผู้ชม จุน
โดนมา
โดนไป 6,000 เพชร
1,100
6,100ฮะอีก6,150 เพชร โอเคฮะ ท่านผู้ชมฮะ ผมไม่ใช่เกลืออีกต่อไปผมคือพระเจ้าทุกคนโจทย์เรียกผมว่า CAT ORDER แห่งพระเจ้าครับผม ครับจบแล้วฮะคลิปนี้ โอ้
ไม่ดูตัวใหม่
มันมาแล้วโอ้ชิวๆเลยฮะอันนี้ชิวๆเลยฮะเปิดเลยเล่นนะ ไม่ต้องการอะไรแล้วพอแล้วไม่ต้องการอะไรแล้วฮะ พอละพอโอ้โอ้อะไรเนี่ย ชิวจัดชิวจัด โอ้โอ้มาแล้วแต่เธอเลยโอ้พอแล้ว ว้า โอเคมีเรื่องให้เราดูเดี๋ยวผมเปิดทีหลังก็ได้เดี๋ยวดูตัวละครสิเขาบอกว่าอยู่เป็นแนวหน้าอู้จุน3 ดาว จุน3 ดาวจุน3 ดาว ว้าว มาแล้วท่านผู้ชม ปั้นแน่นอนฮะตัวนี้จุนแรงหนึ่งอยู่ตอนนี้ ค่าเริ่มแรกค่าพลัง216โอเคเดี๋ยวผมไปดูเนื้อเรื่องก่อนมีเนื้อเรื่องของจุนไหม มีแหละนี่ไง จุนฮะ คนเฝ้าประตูเหล็ก คนเฝ้าประตู อ๋อเราดูไปแล้วเมื่อกี้โอเค เราดูไปแล้วฮะจุน โอเคผมกดข้ามไป ก็ คงจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ เราได้ตัวที่เราต้องการมาแล้ว
特定の条件を達成すると
โอ้โห ดูเดี๋ยวผมไปดูฉายาก่อนได้ฉายาอะไรของจุน
報酬がもらえますよ。
จุน อันนี้ ฉายา เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ นี่ไง จุน เป็นเพื่อนกับฉัน จุน กันเถอะ <laughs> ฉายาจุน ผมใช้ จุน2ดาวจุน2ดาว ทำให้จุนเป็น3ดาวกันเถอะ โอเค ผมใช้จุนแล้วกันนะ เราได้จุนมาแล้ว จุน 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 สุดยอดเลยฮะ ผมไม่ค่อยมีดวงอะไร เดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้ตัวอะไรมาบ้างเนาะ โอเค ตัวที่เราได้ใหม่เลยก็ มาใหม่เลยก็แนวหน้าไม่มีนะ เอ้ย แนวหน้านี่ ได้ คุกะมาครับ แต่คุกะผมเห็นใน PVP เยอะอยู่นะ โอเค แล้วก็กลางเราได้อะไรมาใหม่ เดี๋ยวนะฮะ ได้นี่หรือเปล่า นี่ อาอาริ อาคาริ ได้อาคาริมาใหม่ ตัวกลางแล้วก็หลังล่ะ หลัง ไม่มีนะฮะ หลังไม่ได้มาได้ โอเค ตอนนี้เราได้จุนมาแล้วฮะ ตัวที่แรงที่สุดของผม3ดาว โอเค จุนแล้วก็ตอนนี้ผมขึ้นนี่ฮะ เปโกลินนะฮะ เป็น2ดาวไปแล้ว นะผม โอเค งั้นก็คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้ว งั้นก็
ねえ君、今時間ある？
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
怖がらなくても大丈夫。
แนว หน้า ด
危ないことはしないわ。
ี ใส่ไว้ดีเลยแล้วก็
科学の発展は花裏、あなたの今日はね。
กด กด กด
この剣を振らずに済む世の中にするためにも、
เป็นไงฮะ ท่านผู้ชม
私は剣を振らねばならない。
จุนเท่ไหม ก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผม เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ทำคลิปใหม่ๆต่อไป ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ Cat Order ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงวันนี้ผมก็ไม่เกลือแล้วฮะ ผมได้จุนมาแล้ว ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้บายจ้า จุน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  บายเหมียว